สวัสดีจ้า ทักทายกันยาม บ่ายๆนะจ๊ะเนาะมื้อนี้มือใหม่หัดทำจ้ะมือใหม่หัดปลูกเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แป๋วจะมาพามาปลูก pineapple หรือว่าสับปะรดนะคะ นี่หรือว่าบักนัดค่ะบักนัด นี่ค่ะ พอดีแป๋วซื้อบักนัดมากินเนาะค่ะเนาะหรือว่าสับปะรดนะคะ ซื้อมากินแล้วที่นี่ก็เลย ศึกษาว่าเอ้ยสามารถปลูกได้ไหมอะไรประมาณนี้นะจ๊ะแป๋วก็เลยศึกษาเลยบัดนี้นี่วิดีโอก็เลยบอกว่านี่ค่ะ เอาตัดเอาหัวออกเนาะ รถไฟค่ะรถไฟนี่ค่ะลากออก ออกหลายคักจ้ะ ตัดหัวแล้วก็แช่น้ำจ้าแช่น้ำไว้ อันนี้แป๋วแช่ไปประมาณ20วันค่ะ นี่20 มื้อได้จ้านี่หากก็สิออกหลายจังซี่จ้าแช่โดนแฮ่งออกหลายได้จ้าเด้อนี่เด้อนี่จ้ะประมาณนี้นะคะ แล้วผู้ใดที่บ่มีแก้วใหญ่หรือว่า มีแก้วใบใหญ่แต่ว่าหัวสับปะรด บ่ใหญ่น่ะจ้ะ ก็สามารถที่จะเอาไม้จิ้มแข้วนะจ๊ะหรือไม้จิ้มฟันเรานะ ขัดตรงอะไร นี่ค่ะ ก็เสียบขัดตรงนี้เนาะขัดแล้วก็เอาแช่น้ำไว้นะจ๊ะเนาะให้น้ำท่วมนี่เนาะจ้ะแล้วก็นี่ก็จะออกมาประมาณนี้จ้ะ20วันเบิ่งโลดจ้ะว่าหากตรึมขนาดไหนนะคะ นี่ประมาณนี้เลยจ้ะแล้วมื้อนี้ก็เลยสิ ปลูกจ้ะปลูกใส่กระถางหรือว่าปลูกใส่กระคุจ้ะพ่อใหญ่ปัญหากระคุมาให้แป๋วไปก็เลยแป๋วเลยสิปลูกใส่กระคุจ้ะเพราะว่า20บาทกระคุบักใหญ่นึงมึงดู แป๋วก็เลยสิปลูกใส่กระคุจ้ะนี่มี2หัวจ้ะแป๋วสิปลูกใส่กระคุนี่หัวหนึ่งหากหลายคือกันจ้ะเห็นปะจ้ะ แล้วที่นี่อีกประมาณ5หัวแล้วแป๋วสิปลูกใส่ดินน้ำร่องเบิ่งจ้ะเพราะว่าแป๋วไอ้กระคุแป๋วเหลือแค่2หน่วยจ้ะ มาจ้ะมาปลูกสับปะรดกันนะคะนี่ค่ะแช่ไว้20มื้อเบิ่งโลดจ้ะหากเป็นจังไดจ้ะ หากยาวคักจ้ะหากหลายคักจ้ะ มื้อนี้ก็เลยสิพาปลูกเนาะค่ะเนาะ ส่วนผสมดินนะคะ อันนี้แป๋วก็ศึกษานะคะ อันนี้ครั้งแรกคือกันจ้ะครั้งแรกที่ปลูก ศึกษามาก็ โดนคือกันจ้ะนี่ค่ะกระคุเนาะค่ะเนาะแป๋วก็รองพื้นด้วย ขุยมะพร้าวนะคะมะพร้าวสับจ้ะแล้วก็ดินนะคะ ดินก็คือดินเท่านี้ก็เขาต้องการดินร่วนซุยเนาะแป๋วก็ ผสมกับขี้งัวนะคะเนาะขี้งัวขี้ไก่นะคะ แล้วก็ดินแล้วก็แกลบจ้ะแกลบเก่าเนาะนี่ค่ะ ประมาณนี้จ้ะ ผสมเข้ากันดีแล้วก็เอาใส่เลยจ้ะ เดี๋ยวแป๊บสิยกเดี๋ยวแป๊บสิ ให้กล้องให้เบิ่งเนาะ อันนี้มือใหม่นะคะ มือใหม่แล้วก็ศึกษา เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินสับปะรดมากเลยค่ะ แล้วที่นี่ สับปะรดมีคุณค่าทางอาหารมากมายจ้ะเราก็เลย อยากปลูกว่าซั่นว่า ถึงแม้จะใช้เวลานานสักหน่อยนะ ปลูกสับปะรดจะใช้เวลานานเกือบปีเลยจ้ะ จั่งสิได้กินหัวเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเราก็ ปลูกไปอย่างละเล็กละน้อยเนาะจ้ะ แนวใดมัก แนวใดมักก็คือปลูกเนาะจ้ะเนาะ นี่ อันนี้ คู่ที่สองนะจ้ะ แล้วก็ผสม ทั้งขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่เนาะค่ะ ขี้ไก่ กับขี้งัวจ้ะ ดีเบิดซุแนวจ้ะ ผู้ใดมีแต่ขี้ไก่ก็ใส่แต่ขี้ไก่เลยจ้ะ ผู้ใดมีขี้งัวก็ใส่แต่ขี้งัว แต่ว่าคันมีสองอย่างก็ใส่ทั้งสองอย่างก็ดีคือกัน อย่างละเล็กละน้อย ใส่ไปซะละ เป็นปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ เป็นปุ๋ยให้กับพืชของเรา โอเคค่ะ แล้วทีนี้ จะพาเบิ่งอันนี้บาดนี่ เฮียนก็ จักแม่นหยังแน่จ้ะ หกหกหรอก นี่ค่ะ อันนี้ก็คู่แรกนะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ เราก็ รดน้ำนิดนึงนะคะ รดน้ำให้เขาชุ่มนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ รดน้ำ ชุ่มนิดนึง แล้วที่นี่ที่ขาดไม่ได้คืออีหยังวะติจ้า นี่ค่ะ นี่คือเป็นกะปิ1ช้อนโต๊ะนะคะ แป๋วกับละลายน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่กะปิยี่ห้ออะไรก็ได้เด้อจ้ะ กะปิอะไรก็ได้ เพื่อทำเพื่อ เขาเจ้าบอกว่าเพื่อให้รากแข็งแรงไม่เน่าว่าสันว่า แล้วก็นี่ให้เขา ดูดซึมอาหารได้ดีว่าสันว่า สำหรับที่แบบว่าแรกๆเอาใส่นะจ้ะ เขาก็นี่เลยจ้ะ เราก็มี2หัวเนาะ แป๋วก็ใส่ครึ่งนึงค่ะ 1ช้อนโต๊ะนะ แป๋วก็ใส่1ช้อนโต๊ะเนาะ เอามือเลย เพราะว่าแป๋วใส่อันนี้อยู่แล้ว นี่ค่ะ แล้วก็สิรดน้ำอีกเนาะ หากหลายหลายเลยจ้ะ บักนัดเฮา นี่ค่ะ รากเยอะขนาด พูนจ้ะ เห็นบ่จ้ะ คันแช่ไว้โดนเท่าใดแฮ่งรากแฮ่งยาวเด้อจ้ะเด้อ รากยาวคัก แช่ไว้โดน แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวดินลงไป กะปิน้ำกะปิคือทำให้รากเขาแข็งแรงนะคะเร่งรากรากแข็งแรงค่ะนี่ แล้วก็ทำให้รากไม่เน่าด้วยค่ะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ใส่ดินอีกนิดนึงรอบๆนิดนึง ที่จริงแล้วปะมีแนวตักเด้แต่ว่าพ่อใหญ่เอาไปใส่บุนี่จ้ะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รดน้ำอีกค่ะ รดน้ำแค่วันละครั้งนะคะนี่ ศึกษามาแล้วจ้ะวันละครั้งค่ะรดน้ำแล้วก็ เริ่มแรกก็ ตั้งไว้ในที่ร่มจ้ะ นี่ประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วจ้าง่ายง่ายมากเลย นี่ ตัดผู้ใดแบบนี้นี่ผู้ใด มักบักนัดนะจ๊ะเนาะซื้อบักนัดมากินแล้วจ้ะอย่าทิ้งจ้ะอย่าทิ้งนี่ค่ะเห็นป่ะจ้ะ สีงามแล้วอยู่จ้ะเดี๋ยวแปลสิอัปเดตเรื่อยๆนะคะพอแปลรดน้ำแล้วว่าหันเนาะแปลก็จะ พรวนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือ น้ำกะปิเราจ้ะน้ำกะปิเราน้ำยาเร่งรากแถม ให้รากเขาแข็งแรงค่ะนี่ ก็ทำเลย อันนี้ก็กอนี่ก็หากหลายบางรู้จ้ะ รากตึมขนาดเลยเห็นป่ะจ้ะอันนี้แค่20 วันนะคะเด้อ ลองเบิ่งได้จ้ะผู้ใด ซื้อมานะจ้ะซื้อมากินเนาะผู้ใดซื้อมากินก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะแป๊วกันนี้อันนี้ก็ครั้งแรกคือกันจ้ะแป๊วก็ลองครั้งแรกเหมือนกันนะคะ นี่ ค่ะ ใส่ดินกับเกาะ เดี๋ยวแป๊วส่วนที่เหลือแป๊วมีหลายอยู่จ้ะแป๊วแช่ไว้ประมาณ6-7 หัว แล้วแป๊วก็สิเอาไปใส่ดินจ้ะแล้วแป๊วก็สิ เฮ็ดให้เบิ่งว่า ปลูกใส่ดินกับปลูกใส่กระถางหรือว่าปลูกใส่กระคุเนี่ยอันใดมันสิแบบว่า งามกว่ากันแต่ว่าแป๊วก็คิดว่าคงสิงามพร้อมนำกันเบิดนั่นล่ะเพราะว่ารากเขาหลายแล้วจ้ะนี่จ้ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะก่อนที่ นี่ค่ะประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะคะก็เอาไว้ในที่ร่มก่อนค่ะเนาะ ไว้ในที่ร่มให้เขาแต่ว่าบางทีก็เจอแสงแดดตอนเช้าก็บ่เป็นหยังจ้ะแดดร่ำไรนะเพราะว่าตอนแสงแดดยามมื้อเช้าเนี่ยเป็นแดดอ่อนๆเนาะบ่ได้แดดแรงอิหยังมากมายจ้ะนี่ก็ตั้งไว้นี่แล้วก็แดดก็ส่องได้แล้วทีนี้ กายจัก5มื้อก็ได้จ้ะแล้วก็เอาออกใส่แดดจ้ะใส่แดดก็ประมาณก็แดดช่วงเช้านี่แหละจ้ะแป๊วก็สิตั้งไว้แถวๆนี้เพราะว่าไอ้ที่แป๊วสิ ปลูกใส่ดินน่ะ ก็คือดินก็สิเจอแดดยามมื้อเช้า ยามช่วงบ่ายก็สิบ่ได้เจอ ก็สิโอเคเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแป๋วสิพาไปเบิ่งอันที่แป๋วแช่ไว้ก่อนที่สิเอามานั้นปลูกเนาะจ้ะ แป๋วก็มีอีกหลายๆหัวจ้ะ เดี๋ยวแป๋วสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่จ้า นี่คือไอ้ที่แป๋วส่วนที่เหลือเนาะ เดี๋ยวแป๋วก็สิเอาไปปลูกใส่อัน ไอ้ใส่ดินเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ 20 วันนะจ้ะนี่ แช่ไว้แค่ 20 วันเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่จ้ะ รากก็ออกหลายเด้จ้ะ เห็นบ่ หัวนี้ก็ออกหลายจ้ะ แป๋วเหลือประมาณจักหัวแล้วนี่ เจ็ดหัวจ้า นึกว่ามันเหลือแค่ห้าหัว เหลือเจ็ดหัวจ้า กะคุ มึงดูจ้า เขาเริ่มแตกยอดออกแล้วเนาะ นี่เห็นบ่จ้า นี่ รากตึมมากเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เป็นไดจ้ะ ฮากหลายคักเนาะ ก็สามารถที่จะเอาออกได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ารากเขาเยอะแล้วค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้คือน้ำกะปิด้วยค่ะ เดี๋ยวน้ำกะปิทำให้น้ำยาเป็นยาน้ำยาเร่งราก แล้วก็เป็นน้ำยาทำให้รากแข็งแรง แล้วจะไม่เน่าก่อนที่เขาจะเติบโตจ้า นี่แหละจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งได้จ้าเด้อ แป๋วก็แช่ไว้นี่แหละจ้า 20 วันจ้า ฮากหลายค่ะ เดี๋ยวแป๋วสิพาปลูกใส่ดินนำจ้า